สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 21 เมษายน 66 วันนี้เราไม่ได้มารีวิวรถนะครับ ก็วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปซื้อรถที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยแบบไหนๆไปดูรถแล้วเงี้ย เราก็ถ่ายเป็นคอนเทนต์สั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศการดูรีวิวเป็นการไปซื้อรถบ้างนะครับ รถที่จะไปดูวันนี้เป็น Yamaha Dragstar 400 นะครับ เจ้าของเป็นฝรั่งอยู่แถวสนามหลวง ทรงรถอย่างโหดนะครับ ผมคิดว่าฝรั่งน่าจะแต่งเองแหละ เพราะว่ารถเขามีสไตล์ในความเป็นแบบเป็นชาวต่างชาตินะ ทรงมันก็จะไม่เหมือนกับที่เราเห็นแบบที่เราซื้อกันทั่วไปที่แบบหรือที่ร้านขายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสไตล์คนไทยแต่งอะไรเงี้ย แต่เนี่ยมันเป็นรถของฝรั่งที่เขาแบบ custom เองตามแบบของเขาอะผมว่ารถมันมี character นะคันนี้ค่อนข้างแบบเดือดเลยแหละ แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านไม่ค่อยเจอในตลาดที่ลงขายแบบพวก chopper เท่าไหร่นะครับ เราก็เลยแบบเฮ้ยสนใจนะครับ คันนี้ก็เลยเดี๋ยวพาไปซื้อกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินทางออกจากสมุทรสาครนะครับ ไปแถวสนามหลวงนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็คลิปนี้พาไปซื้อ chopper กันนะครับ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศสภาพจบไม่จบนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันครับ โอเคครับ เจอกัน ตอนนี้เอารถมาจอดในโรงเรียนวัดมหาธาตุนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงบ้านเจ้าของรถกันครับ ต้องออกไปถนนตรงนู้น โอเค ถนนจะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ข้ามถนนไปแล้วก็เดินเข้าไปเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่จอดรถเลยก็เลยมาฝากรถไว้ในวัดมหาธาตุนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูบ้านเขากันครับ น่าจะเป็นที่นี่นะครับ เดอะมหาราช แต่ผมยังไม่เห็นรถเขานะ เดี๋ยวลองหาดูก่อนสวยอยู่นะ เขาทำงานอยู่ที่ท่าเรือเนี่ยหรอหรือไงวะ เจอรถแล้วนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าจอดไว้ที่จอดรถวัดมหาธาตุครับ อยู่นี่เองนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมาแป๊บนึงนะ สวยว่ะ ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีก ว้าวโคตรเตี้ยเลย เจ้าของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไปลอง สวยอะ ตอนนี้เรา กำลังกลับร้านนะครับ หลังจากที่ไป ซื้อรถมาเรียบร้อยนะครับ นี่คันนี้ นะครับ ก็ วันนี้มีเรื่องประทับใจ เรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะ คือเนี้ยผมไปซื้อรถกับมิสเตอร์โรเจอร์นะเขาเป็นคนเยอรมัน นะ ตอนที่เจอเขาครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นคน friendly นะ เป็นแบบเป็นกันเองอะ่ะเป็นฝรั่งแบบ ใจดียิ้มแย้มอะไรเงี้ย ตอนที่ไป ดูรถนะครับที่ก่อนหน้าเนี้ยคือเขาให้ผมลองเลย ตอนแรกผมก็เกรงใจนะเพราะว่า ผมจอดในวัดไง เราจะไปลองในวัดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดูไม่ดีนะรถเสียมันก็ดังมันก็เบิ้ลอะไรเงี้ย แต่ ด้วยความที่เป็นฝรั่งแกอาจจะไม่รู้ไงแต่ผมก็ไม่กล้าแบบบิดมากเงี้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนคนในวัดอะรู้จักแกหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบคนเก็บค่าจอดรถอะไรเงี้ยแกบอก พี่เนี่ยแกขี่อยู่คนเดียวเนี่ยคันเนี้ยอะไรเงี้ยแกขี่อยู่ เหมือนแบบแกเป็นที่รู้จักของคนแถวนั้นนะ โอเคแต่ว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ย เป็นความประทับใจในตัวของโรเจอร์เขาแล้วกันนะครับเขาน่าจะเป็นพี่ผมมั้งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอายุเท่าไหร่นะ ก็ ตอนที่เอารถออกจากวัดเพราะว่าในวัดเนี่ยมันไม่มีที่ขึ้นนะครับเราก็เลยไปขึ้นกันที่แถวสนามหลวงก็ให้โรเจอร์ขับ ขี่ไปแล้วก็ผมก็ขับตามไปนะครับแล้วเราก็ไปหาที่ขึ้นกันที่สนามหลวงพอเอารถขึ้นอะไรเสร็จเนี่ยปุ๊บ ผมก็อาสามาส่งเขากับแฟนใช่ไหมผมเพราะว่ามันก็ไกลอยู่แหละผมไม่อยากให้เขาเดิน ผมก็เลยให้แบบโอเคเดี๋ยวยูขึ้นรถมาเดี๋ยวไอไปส่งที่แถวแถวที่ยูพักอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าเนี่ยเป็นเรา ไปเจอ รถเสียคันหนึ่งเป็นเบนซ์นะครับ W140 นะจอดอยู่ข้างทางผมก็เห็นแล้วรถเสีย ทีเนี้ย แฟนเขากับโรเจอร์ก็บอกว่าให้จอดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพอดีเขาต้องเอาบังโคลนให้ผมอันนึง ผมก็เอ้ยมันไกลไปเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจอดตรงนี้ตรงนี้ผมก็จอด แฟนเขาก็ไปเอา บังโคลนนะ ส่วนโรเจอร์เนี่ย เดินกลับ ไปตรงเบนซ์ที่จอดเสียอยู่ เดินตรงดิ่งไปเลยผมเอา โรเจอร์ไปไหนวะ ผมก็เดินตามไปผมก็ถามว่าเหมือนเขาว่าตั้งใจจะไปช่วย รถที่เสียอยู่ข้างถนนนะผมก็เลยเดินตามไปผมก็ไปถามเจ้าของรถซึ่งเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะถามว่าพี่ครับรถเป็นไรครับ แกบอกว่า หม้อน้ำรั่ว นะผมกับโรเจอร์ก็มองดูว่ามันรั่วตรงไหนอะไรเงี้ย โรเจอร์แกเนี่ย แกมุดใต้ท้องเลยเว้ย แกใส่เสื้อสีขาวนะ แกไม่กลัวเลอะเลย แกนอนกับถนนแล้วแกก็ไปมุด แกก็เอามือไปบีบๆท่อยางเนี่ย ซึ่งที่มันรั่วเนี่ย ปรากฏว่าท่อยางเนี่ยมันชำรุด มันเสื่อมสภาพ มันขาดอะไรเงี้ย แกก็ไปบีบๆ แกก็ชี้ดูเนี่ย ท่อยางมันรั่วนะ มันต้องเปลี่ยนท่อยาง คือก็ช่วยกันดูไงว่าโอเคสาเหตุมันเกิดจากอะไรเขาได้ไปทำถูกอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเราพี่ผู้หญิงเขากำลังโทรตามแฟนมาเว้ย แล้วโรเจอร์เนี่ยเขาก็ดูเขาก็ก้มก้มอะไรของเขาไม่รู้ แล้วเขาก็บอกผมว่าเฮ้ย เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปเอาเครื่องมือ ที่ห้องพักเขาอ่ะ มา ผมก็เฮ้ย <laughs> ยูจะซ่อมให้เขาเหรอ อะไรเงี้ยเขาบอกเหมือนเขาทำได้สบายมากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เดินหายไปเว้ย ผมก็บอกว่าผมไม่รีบ ผมไม่รีบไม่เป็นไรผมรอได้ เดี๋ยวผมช่วยแล้วกันนะ มีเผื่อมีอะไรช่วยกันนะ เราก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะ ขนาดเขาเป็นฝรั่งเขายังมีน้ำใจเลย เราคนไทยก็ต้องมีน้ำใจ แล้วก็ผมก็ไม่ได้รีบไปไหนแล้ว ผมก็ยืนรอแก แล้วพักโรเจอร์กลับมาพร้อมเลื่อยเว้ย เลื่อยกับไขควงเครื่องมือแก เฮ้ยโรเจอร์ you จะทำอะไร ปรากฏว่าโรเจอร์เขามุดไปใต้ท้องรถเลย เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะ ว่าเขามุดสภาพมุดเป็นไงอะไรเงี้ย เขามุดไปถอดท่อยางที่มันรั่วเว้ย แกมุดกับถนนเลยนะ แกไปถอดมา แล้วแกก็เอาเลื่อย ปรากฏว่าท่อยางพอถอดมา มันก็จะเจอจุดรั่วใช่ไหม แกก็หั่นตรงที่มันขาดอะเอาเลื่อยหั่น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  แล้วแกก็ไปถอดไอ้ท่อออกมาเนี่ย เพื่อที่จะใส่ท่อยางใหม่แล้วก็ใส่กิ๊บรัดใหม่อะไรเงี้ย โอ้ยมือแกแบบเลอะน้ำมันเสื้อนี่แบบ คลุกไปกับถนนเนี่ยเสื้อขาวคิดดูว่านะเลอะเทอะหมดเลย แล้วก็เลือดออกด้วย เพราะว่าไปน่าจะไปกระแทกตอนถอดแหละ ผมก็ตกใจ <laughs> ผมก็วิ่งไปเอา ไอ้ทิชชู่ที่รถมาซับเลือดให้แกแกบอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เหมือนฝรั่งก็บอก เฮ้ยไม่ได้เลือดยูออก เราก็ช่วยกันเช็ดช่วยกันแบบดูแลแกนะ แก มีน้ำใจมากเลยนะ คือผมประทับใจแกมากเลย คือเรื่องเนี้ย แกไม่ต้องเป็นต้องทำก็ได้นะ แกเดินกลับบ้านกับแฟนแกก็ได้นะ แต่แกไม่ทำไง คือผมมารู้ทีหลังว่าพี่เจ้าของรถเนี่ย เขารู้จักกับโรเจอร์ เพราะว่าเขาขายพระ ขายอะไรอยู่ใกล้ๆกับที่ท่าเรือโรเจอร์เขาทำงานอยู่ นะเขาเคยเห็นหน้ากัน แต่ก็เขาพูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพี่ผู้หญิงแกพูดภาษาอังกฤษแกฟังภาษาอังกฤษไม่ออก นะแต่แกรู้จักกัน คือด้วยความที่มีน้ำใจเนี่ยผมก็เพิ่งมาอ๋อทีหลังว่าอ๋อที่โรเจอร์ให้จอดตรงนี้เพราะว่าแกเห็นพี่คนนี้รถเสียอยู่ แกรู้อยู่แล้วว่าแกรู้จัก แกจะลงไปช่วย แกตั้งใจจะลงไปช่วยอยู่แล้ว แกก็เลยให้ผมจอดตรงนี้ แล้วแกก็ไปถอดท่อน้ำมาตัดปุ๊บใส่เข้าไปใหม่โอ้ยแกพยายามยัดเหงื่อแกแตกแบบ ผมต้องวิ่งไปซื้อน้ำมาให้แกกินอ่ะ3 ขวดอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นเหงื่อแกออกอะไรเงี้ย แล้วแกก็ช่วยซ่อมจนเสร็จเลยนะเว้ยจนแบบประกอบกลับคืนแบบไม่รั่วแล้วเงี้ย ก็คือ พี่เจ้าของรถแฟนผู้ชายที่มาทีหลังเนี่ย แกยังบอกผมเลยว่า หายากนะ คนแบบเนี้ย ผมว่าหาโคตรยากเลยนะ ที่แบบว่าจะมีน้ำใจมาช่วยเหลือคนอื่นแล้วเป็นฝรั่งด้วยอ่ะ ปกติคนไทยก็หายากอยู่แล้วนะ นี่เป็นฝรั่งแบบ เขามีความ เมตตาต่อคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าปัญหาคนอื่นเป็นปัญหาของเขาอ่ะเขาก็ช่วยเหลือทุกคนเลยอ่ะผมเห็นแล้วผมก็ เชี่ยแบบ ประทับใจนะ คือผมก็ยืนช่วยโรเจอร์ช่วยจนเสร็จอ่ะจนแบบโอเค เบนซ์สามารถขับออกไปอู่หรือไปไหนต่อได้เนี่ยส่งเจ้าของรถเสร็จปุ๊บ ผมก็เดินไปบอกแกเว้ย you are a good man you know คือ ผมอยากให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนดีนะ เขาช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ย แกทำไงวะแกทำศอกงี้เว้ย แล้วให้ผมเอาศอกกับศอกผมอะไปชนกับเขา แล้วแกก็ยิ้มนะ ผมก็บอกแกบอกว่า มีความสุขกับรถคันนี้ นะแล้วผมก็ bye bye แกแล้วก็เดินทางออกมาอะไรเงี้ยแกก็เดินแบบเสื้อข้างหลังเนี่ยแม่งเปื้อนถนนนะนอนกับพื้นนะ เลอะเทอะมือนี่น้ำมันท่วมน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเต็มมือเงี้ย แกเดินถือ ถุงเครื่องมือกลับบ้านกับแฟนแกสองคน ด้วย สีหน้าแบบมีความสุข ที่แกได้ช่วยคน นะผมรู้สึกว่าเนี่ยการที่ผมได้ไปซื้อรถคันนี้ได้เจอเขานะ ได้เจอเจ้าของเนี่ยได้เห็นเรื่องราวดีๆวันเนี้ย มันเป็นพลังบวกให้กับผมค่อนข้างมากเลยนะ คือมันส่งต่อความรู้สึกดีๆมาให้ผมด้วย นะคือที่แบบว่า เฮ้ยเขาเป็นคนต่างชาติอะแต่เขายังมีความมีน้ำใจกับคนไทย ในบ้านเราอะไรเงี้ย ผมว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับก็เลยเอาเรื่องประทับใจมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับไปซื้อรถคันนี้มาแบบ วันนี้กลับมาแบบใจฟูนะ เจอเรื่องดีๆอะไรเงี้ยครับก็เอามาเล่าสู่ เพื่อนๆฟังนะครับคันนี้ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะ เหมือนที่ผมลงให้ในคลิปเลย นะเดี๋ยวกลับไปร้านแม่งจะสวยกว่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ CTW Rider ถ้าผมว่างผมจะทำแบบคอนเทนต์อะไรที่มันน่าสนใจหรือว่า เปลี่ยนการรีวิวรถบ้างเห็นหน้าผมบ้างอะไรเงี้ยแต่ปกติก็ไม่ค่อยชอบออกสื่อหรอกครับแต่ก็ทำให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับวันนี้คลิปพาไปซื้อก็จบลงประมาณนี้ครับลูกค้าท่านใดอยากให้เราไปซื้อรถไปอะไรเงี้ยก็ติดต่อไปได้เลยครับ CTW Rider นะครับทุกช่องทางนะครับ ก็ ติดต่อได้เรารับซื้อทั่วประเทศนะครับถ้าอยู่ในละแวกใกล้ๆร้านเนี่ยผมจะไปเองแต่ถ้าไกลร้านหน่อยอาจจะให้ลูกน้องไปแทนนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาผมเองไม่มีเวลาวิ่งไปไกลขนาดนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ CTW Rider เรามีรถสวยๆเข้ามาตลอดนะครับคันนี้แบบโคตรแนวเลยนะถ้าใครชอบก็ติดตามได้ที่เพจร้านได้เลยครับ Facebook CTW Rider YouTube CTW Rider Official นะครับ เบอร์ผม 9 042 0834 นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ วันนี้ลาไปก่อนกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเอารถลงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ